ลู่หมูผัดสุกสูตรโบราณอร่อยอร่อยมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะหนึ่งก็จะคั่วถั่วลิสงกับน้ำมันให้พอสุกก่อนค่ะ เมื่อถั่วลิสงสุกดีแล้วก็พักไว้ให้เย็น และทำการกระเทาะเปลือกของถั่วลิสงออกค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการต้มเครื่องในหมูนะคะ เราจะต้มน้ำร้อนให้เดือดค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไป ตามด้วยเครื่องในหมูซึ่งจะประกอบไปด้วย ตับหัวใจไส้นะคะ เราจะต้มจนสุกค่ะ เมื่อสุกดีแล้วก็นำมาหั่นซอยเป็นชิ้นๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบหลักในการทำลู่หมูของเราเลยค่ะ จะมีเครื่องในหมู หมูสับ ถั่วลิสงคั่ว พริกลาบ ใบมะกรูด มะกอก มะนาว ตะไคร้ พริกลูกโดดนะคะ ผักชี ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำเครื่องในหมูที่เราหั่นซอยไว้ค่ะ มาใส่ในหม้อ ตามด้วยหมูสับนะคะ เทตะไคร้ลงไป จากนั้นนะคะ หนึ่งก็จะแบ่งพริกลาบ ถั่วลิสง แล้วก็ใบมะกรูดใส่อย่างละครึ่งค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าขยำให้เครื่องทุกอย่างเข้ากับหมูสับแล้วก็เครื่องในหมูของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่มะกอก มะกอกเป็นมะกอกป่านะคะท่านผู้ชม ส่วนที่เราใช้ก็จะเป็นเนื้อกับเปลือกของเขานะคะ มะกอกป่าเขาจะให้รสชาติเปรี้ยวหวานหอมอร่อยค่ะท่านผู้ชม เมื่อใส่ไปในลู่นะคะ ก็จะได้รสชาติที่อร่อยกำลังดี บีบมะนาวลงไปแล้วก็คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาและรสดี จากนั้นก็ใส่น้ำสีแดงลงไปนะคะ คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ไปเริ่มขั้นตอนการผัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มขั้นตอนการผัดสุกกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป เจียวหอมแดงให้เหลือง นำพริกลาบส่วนที่เหลือไปตำกับถั่วลิสงนะคะ แล้วก็นำมาผัดกับน้ำมันค่ะ เมื่อพริกลาบของเราสุกดีแล้วก็ให้นำหมูที่เราปรุงเครื่องไว้ลงมาผัดเลยค่ะ ผัดให้เข้ากับพริกลาบ จากนั้นเราก็จะทำให้เขาสุกนะคะ หนึ่งจะปิดฝากระทะทิ้งไว้ค่ะ ลูกหมูสูตรนี้หนึ่งจะผัดแบบแห้งๆนะคะ ดังนั้นหนึ่งก็จะใช้วิธีการปิดฝากระทะอบไว้ จากนั้นก็มาเปิดฝาผัดให้เข้ากัน กลับด้านให้เขาสุกทั่วถึงอะค่ะ ทำอย่างนี้ประมาณ สี่ห้า ครั้งนะคะ หมูของเราก็จะสุกดีค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หนึ่งก็จะใส่พริกลูกโดด ใบมะกรูดซอย ผักชี บีบมะนาวลงไป ผัดให้เข้ากัน จากนั้นก็เติมน้ำปลาเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันอีกครั้งก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูลู่หมูสูตรผัดแห้งของหนึ่งนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ผักดิบอร่อยทีเดียวค่ะ หากใครมีวัตถุดิบลองทำตามดู สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ